เอาหลายครั้งที่ลูกค้าส่งมาแล้วไม่รู้ว่า เป็นปัญหาที่ลูกค้าหรือเพิ่งมาเป็น จอเอียงจอเลื่อนเนี่ยอย่างเงี้ยจอเลื่อนเลยเห็นไหม จอเลียนจอมันเอียงจอมันเลื่อน ปัญหาถ้าเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ คือส่วนใหญ่ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากการขนส่งและก็โยนเพราะฉะนั้นเวลาแพ็คของใส่มา การกระแทกหนาๆหน่อยนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแต่ละกล่องมายังไงเพราะว่าสภาพที่มาแต่ละกล่องนะครับค่อนข้างจะยับเยินอยู่พอสมควร นะครับ กล่องจะยับเยินอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นนะครับ แนะนำว่า ดัดลังหนาๆหน่อยแล้วก็ใส่กันกระแทกนิดนึง นะครับเพราะว่าหลายครั้ง มา ค่อนข้างที่จะ เจอแบบเนี้ย หลายเครื่องเลย จอเอียง นะครับ แนะนำอ่อนหนาๆหน่อย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ โอเคครับ กล่องนี้ที่เจอเลยที่เอียง หน้าจอเอียงครับเนี่ยใส่มาแค่นี้เอง
กระจายเต็มไปหมดเลย
ผมก็ว่ายังไงนะ <laughs> เดี๋ยวผมบอกกลับไปแน่นกว่านี้หน่อยแต่กลับมามันเอียงมาแล้วครับถ้ากลับไปถึงลูกค้าเจอจอเอียง หรือยังไงนะครับแสดงว่าอยู่ที่การแพ็คตอนส่งมานะครับ
กาวเยอะไป
นะ เพราะว่าส่งกลับผมพยายามเอา
นี่ ถ้าเธอบีบกาวแรงเกินไปมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย
เพิ่มนิดนึงนะครับแบบนี้ไม่อยู่นะไม่อยู่จริงๆครับ ต้องมีการกระแทก
ชอบมันแล้วล่ะฮะ
หนาๆแบบนี้
บางทีมันอาจจะยังไม่เสร็จหรอกนะบิง
นะครับเดี๋ยวจะออก ให้มิดชิดเลย
มีอย่างอื่นที่ซูล่าชอบอีกไหม เราจะได้ติดมันเพิ่ม
โอ้โหเรียงรูปไปด้วยครับเนี่ย <laughs> โอเค ครับ
เธอชอบพวกกับ
อธิปรับมาแล้วไม่ว่ากัน
ใช่ งั้นก็มาใส่กากเพชรเพิ่มกัน
คนที่ส่งมาหลังๆนะครับอ๋อแน่ๆหน่อยนะ เพราะคนส่งบ้านเราครับเราก็รู้อยู่ ป้องกันกันด้วยนะครับ
โอ้ระวังนะบิง
เสียหายได้นะครับ